นะคะ แน่นอนค่ะ เราวันเกิดทั้งที สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เราก็ต้องมีเค้กใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมหนูเสียงครับคือแบบกินครับอะไรเงี้ย เออหนูตอบหนูกินครับ
ครับ เค้กครับ
มาแล้วเอา
โอเคงั้นให้นุนิว
มาแค่โต๊ะ
นำร้องได้ไหมคะนำร้องนิดนึง Happy Birthday หน่อย Okay, we are going to sing
อุ้ยเค้กน่ารักมากเพิ่งเห็น
and celebrate Happy Sun Sunday together.
หนูจริงๆเราทั้งสองคน
น่ารักมาก
จริงๆเราทั้งสองคนเกิดมาเป็นคนหรือเป็นสัตว์ครับเนี่ย หน้าเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลย เฮ้ยแต่น่ารักครับน่ารักดี
มันก็เป็นแมวไง
ทำไมแมวหนูสวยแล้ว ทำไมหมาที่แบบ
น่ารักจะตาย น่ารักไหมครับ น่ารักเนาะ
น่ารัก
หนูมีติดโบด้วยมัดจุกติดโบ
แล้วของพี่ซีเป็นไงคะ
น่าจะแบบ
น่ารักเหมือนกัน
ตกน้ำปอมแปมมาสภาพนี้ แน่
โอเค เรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะนุนิวพี่ซี
ครับ เอาร้องปกติก็ได้
ๆไม่ควรจะบอกว่าครั้งนี้อยากฟังทุกคนร้องเราไม่ร้องไง
อ่า
เออ
เอาแต่วันเกิดทุกคนไม่ใช่หรอ
เอาที่ร้องเลย
ร้องด้วยกันร้องด้วยกันดีกว่า Let's sing along together.
ได้ครับร้องด้วยกันเลย
โอเคนุนิว กับพี่ซีให้สัญญาณได้เลยนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, Happy birthday,
Happy Happy Happy
Happy birthday
ฮะ
โอเค
ปี
แฮปสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
รอบสุดท้ายค่ะ
เออ แกล้งคืนแล้วแกล้ง
ดีๆดี
อ่ะดูสูงเฮียต่ำ Happy
มันคนละคีย์อ่ะคีย์เดียวนะ
คี
แต่เฮียร้องข้างล่าง เฮีย แฮเอาแฮปกติ
โอเคได้แฮปต่ำสูงแต่ต่ำ โอเค
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to Sun Sun
เย้ Happy Birthday ค่ะเป่าเค้กนิดนึงไหมคะ
ขอบคุณมากครับทุกคน
อะไรนะครับ
เป่าเค้กนิดนึง
มาหนูอวยพรหน่อย
มีคนกระซิบภาษาธุค่ะ
โอเค
หนึ่งสอง
แบบนี้ โอเค
หนึ่งสอง
ได้ เหมือนจะคิดจะพูดอะไรแต่คิดชื่อไม่ออกต่อเลยไหมฮะ
อ๋อ หนึ่งสอง
เย
เอ๊ฝากไปใส่เทียนให้หน่อยนะฮะตอนเป่า
้ เรียบร้อย งั้นเรามาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกร่วมกันดีกว่าค่ะของปีสดๆเดี๋ยวเราถ่ายฝั่งไหนกันก่อนคะเดี๋ยวจะหันโอเคถ่ายกับแฟนๆนะคะเดี๋ยวพี่เสียงรุ่นนิวรอแป๊บนึงนะคะให้ทีมงานช่วยหันเค้กให้หน่อยได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวทั้งสองคนหันหน้าเข้าหาจอได้เลยค่ะจะได้ถ่ายรูปกับทุกคน
ได้ครับผม ได้ ระหว่างนี้หนูเทศรอเทศรอ
Okay, we are going to take a
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรบกวนทางทีมงานเก็บเค้กให้นิดนึงเดี๋ยวเราค่อยไปทานกันหลังจบงานนะคะ
เรียบร้อย ทันเลยครับ
นุนิวจะทานตัวที่เป็นน้องแมวหรือน้องหมาดีคะ
จะอ้วนไหมครับ
ไม่อ้วนค่ะ
มันคือก้อนน้ำตาลนะไอ้เต้าก้อนน้ำตาลนะหนู
กลัวอ้วนนะครับ
ไม่อ้วนไม่อ้วนหรอไม่อ้วน
เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ดีกว่าหนูแบบถ้าเรากินไปเราก็มองไม่เห็นมันนะเราต้องเก็บไว้
เก็บไว้เหรอ
เก็บไว้ในตู้เย็นเราจะได้ดูนานๆเก็บ
เก็บไว้ในใจได้ไหม
เก็บไว้ในลิ้นชักไง
ไว้ในใจด้วย
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คนอื่นจะแล้วแต่เธอ รู้จักเหรอ
นุนิวเคยฟังไหมเพลงนี้อ่ะ
รู้ เคยครับ
มีความสุขแล้ววันนี้มีความสุขแล้วหนูรู้จักมีความสุขแล้ววันนี้
ไม่เราไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะพี่ซีเดียวเองผ่านเพลงกันอยู่
เราต้องยอมรับความจริงนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะโอเคก็จบกิจกรรมไปประมาณนี้นะคะมีความสุขกันมากๆเชื่อว่าทุกคนรอที่จะได้มาทายแล้วก็พูดคุยกันแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวให้พี่เสี่ยวนุนิวส่งเข้ามานิดนึงก็ได้ค่ะ อยากจะพูดอะไรไหมก่อนที่เราจะไปทราย
Ladies and gentlemen
ไงคะ
ไปซายกันครั
เย้
บ
We are moving on to the
ได้เรา เจอกันนะทุกคน
โอเคนะคะเดี๋ยวจะมีโต๊ะใช่ไหมคะทีมงาน
ครับ
เดี๋ยวมีโต๊ะขึ้นมานะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปทรายกันนะคะอย่างที่บอกจะขึ้นมาพูดคุยถ่ายรูปอะไรได้หมดเลยนะคะใครจะมารำมาเต้นฟังเทศอะไรเต็มที่ได้เลยนะคะเป็นช่วงเวลาของทุกคนนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็สามารถ หาอะไรมากินได้นะครับผมหมายถึงว่าอย่าลืมกินข้าวด้วยนะทุกคน เผื่อแบบรอนานและหิว
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งกติกาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน